สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ กิจกรรมช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเรื่องการปรับปรุงพื้นที่นะครับ หรือกำจัดหญ้าออกไปนะครับ ปรับ พื้นที่ให้เหมาะสมกับการปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆนะครับ ดินตรงไหนที่สูงนะฮะแล้วก็ ทำการขนย้ายออกมา วางที่ต่ำนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ทำเป็นถนนนะครับเพื่อนๆ เพื่อเชื่อมเข้าไปหาที่ สระนะครับโซนที่เป็นสระแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นทำทางนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมไปสู่ทางสาธารณะนะฮะ เพื่อให้สามารถนำรถวิ่งเข้ามาได้นะครับ ก็ พื้นที่เดิมไม่ได้ปรับอะไรนะครับมันทำให้ความสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องใช้แรงกายของเราในการ ขนย้ายปัตตภีนะครับ <laughs> ขุดดินที่สูง <laughs> มาวางที่ต่ำนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดน้ำขังนะครับ ให้สามารถสัญจรได้สะดวกนะครับ ก็เป็นเรื่องลำบากนะครับเพราะว่าเป็น ที่เก่านะครับที่เดิมตั้งเดิมนะครับ ไม่มีการ เข้ามา ดูแลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีสัตว์พวกปลวกพวกอะไรนะครับ เขามาทำรังเยอะแยะเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาก็จะมาขุดโพรงนะครับทำเป็นรังของเขานะครับ เอาดิน ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อให้ เป็นโพรงนะครับ เราก็ต้องมาทำการ ขุดเพื่อปรับดินให้ เรียบสม่ำเสมอนะครับ <laughs> ก็เป็นการ ลุกรานสัตว์อยู่นะครับ ก็ ยังไงได้ล่ะนะครับเมื่อเราต้องการปรับพื้นที่นะครับ เขาก็ ไปหารังใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็ทำปรับนะครับ หลังจากปรับเสร็จนะครับ ก็นำไม้ป่ามาปลูกตรง ขอบนะขอบ ก็จะไม่ รบกวนที่ข้างเคียงหรอกนะครับเพราะว่าเป็นแปลงนานะครับ ก็เป็นของญาติๆกันนะครับ เราก็ปรับเสร็จแล้วก็นำ ไม้ป่า มาปลูกเป็นแนวนะครับ ระยะห่างก็ใกล้เคียงเมตรหนึ่งโดยประมาณนะครับ อาจจะไม่ถึงเมตรก็มีนะครับ ก็มีส่วนที่ผมนำมาปลูกนะครับ อันนี้จะ3 ปีแล้วนะครับ ปลูกทิ้งไว้ก่อนที่จะย้ายกลับมาต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คละๆกันนะครับ ตามสไตล์นะครับ ก็จะมีตะเคียนทองนะครับ เป็นพืชวงยางนะครับ ที่สามารถนำเชื้อเห็ดมาปล่อยนะครับ ก็จะได้เกิด เห็ดได้ในอนาคตนะครับ ก็มีต้นขนุนนะครับ ส่วนที่ไม้ที่ออกผลก็พยายามจะปลูกด้านริมๆนะครับ เพื่อให้ได้รับแสงแดดนะครับ เพื่อนๆเขาจะได้แสงแดด ก็จะให้สามารถมีผลให้เรารับประทานได้นะครับ สลับกันนะครับ มีพยอมมั่ง มีมะฮอกกานี มีพยุงนะครับ มีตะเคียนทองนะครับ ก็เว้นระยะห่างชนิดเดียวกันก็ห่างกันหน่อยนะครับ เพราะอนาคตเราก็อาจจะต้องตัดต้นที่ไม่สวยออกนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าต้นไม้โตก็ แต่ต้นโตนะครับ เขาจะ ขึ้นมาปกคลุมดินนะครับ จะช่วยให้ไม่เกิดหญ้านะครับ ฝั่งนี้ผมก็จะเป็นโซนปลูกป่านะครับ ที่ปลูกไปแล้วนะครับ3 ปี <laughs> ปลูกแทรกกันตลอดนะครับ ต้นใหญ่ๆก็3 ปีนะครับ ต้นไซส์กลางก็2 ปี ก็มีปีกว่าๆนะฮะ ที่มาปลูก นะครับ เริ่มที่ปลูกครั้งแรกครับเพื่อนๆนะครับ ระยะ3 เมตรนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นก็คิดว่า นะครับ มันคงจะรอดทุกต้นนะครับ เพื่อนๆนะครับ เราก็ ศึกษามานะครับ ปรากฏว่า มีต้นรอดต้นไม่รอดนะครับ ระยะห่างไม่ใช่3 คูณ 3แล้วนะครับ บางต้นก็3 คูณ 12ก็มีนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ผมก็เลยปรับมาเรื่อยๆนะฮะจนปลูกป่าปีที่3ที่4ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่เมตรเดียวแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับ มันถึงเป็นป่าระยะถี่นะครับ เดี๋ยวต้นไม้มันก็จะแข่งกันยืดตรงนะครับ ถึงตอนนั้นเราก็มาคัดสรรอีกทีหนึ่งนะครับ ต้นไหนสวยต้นไหนไม่สวย ต้นไหนจะเอาไว้ นะครับ การปลูกทีก็จะได้จำนวนเยอะนะครับ เราก็จะได้ไม้มาใช้ประโยชน์ได้เร็วกว่านะครับ3-4 ปีก็ตัดมาทำฟืนได้นะครับ 4-5 ปีก็ตัดมาทำหลัก ทำคานนะครับ ที่เหลือ ก็เติบโตเติบใหญ่ไปนะครับ ทีนี้ต้นจิกเดิมนะผมก็มาเก็บ เห็ดเพาะ รอบๆนะครับ เขามีเห็ดเพาะนะครับ ได้เก็บมาทำความสะอาดก็ได้เห็ดเพาะไป1ถ้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เป็นสระที่ขุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการปลูกต้นไม้นะริมขอบสระ นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินดูครับตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ รอต้นไม้โตดูแลต้นไม้นะครับ กว่าจะหมดฝนเขาก็น่าจะโตขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะมาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้1 ปีนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับจริงๆขอบๆถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกไม้ที่มีขึ้นลักษณะตรงนะครับ ดูดิผมมาปลูกพยุงนะครับกล้าพยุงเยอะนะครับ พยุงเขาจะชี้โดชี้เดอย่างนี้นะครับเป็นไม้งามนะครับ ถ้าได้ยางนาได้ตะเคียนทองนะ ต้นสักอย่างเงี้ยต้นที่มีลักษณะไม้ตรงนะครับ แล้วก็จะขึ้นสวยงามนะครับเห็นไม้ยางนาเพื่อนๆอันนี้คือปลูกมาประมาณ1 ปีนะครับ ก็จะโตขึ้นมาในระดับนี้กับดินก้นสระนะ ดินที่ไม่ค่อยมีแร่ธาตุอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้เขาโตไปนะครับ ก็ผ่านปีที่2ก็ ไม่น่าจะตายแล้วนะรากเขาก็น่าจะขยายกว้างขยายลึกนะครับ อันนี้ก็เว้นทางเดินไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นสระหลังบ้านนะครับ ก็มีโซนป่านะครับ ก็จะไปใกล้บ้านก็จะเป็นโซนผลไม้นะครับ น้ำก็เริ่ม เติมมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> น่าจะใกล้จะครึ่งสระแล้วนะครับ ให้บรรยากาศที่ร่มรื่นอยู่นะครับ ต้นไม้ก็เริ่มโต โดนฝนแตกผลิออกแตกใบนะครับแตกยอดนะครับ แต่น้ำยังน้อยครับยังไม่ได้ทำนาเลยครับเพื่อนๆดูดิ แปลงนายังไม่มีน้ำขังเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศบ้านสวนน้องมาร์ชมาฝากประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับจะค่อยทยอยอัปเดต พัฒนาการของสวน ให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม